เสียงยัง โคตรหลอนเลยนะฮะทุกคนตอนนี้โอ้โห เฮ้ย ผมกับจิพาทุกคนมากินซอยจุเนาะนี่เบิ่งครับผมมีพี่น้อง
โอ้ยมันยากจังเลยมันยากชิบหายเลย หาชีสดีกว่า
ซอยจุ
What?
กินบ่ นี่นะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมากินซอยจุนะนี่ไงสามสิบกีบ ใช่หรือเปล่าวะผ้าคีริ้วเฮ้ย เนี่ยผ้าคีริ้วนี่หว่าอะไร มาขยันอะไรตอนนี้ มาครับเมื่อนี้พ่อแม่พี่น้อง ผมกับจิพาทุกคนมากินซอยจุเนาะนี่เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง มึงที่ไหนครับโอ้ผ่าขี้ริ้วอันนี้ก็เนื้อเนื้อจุก็คือเป็น อาหารสิงโตนะฮะวันนี้ สวยสดงดงามมากเลย โอ้ยเป็นตะกินครับพ่อแม่พี่น้องเลยอ่ะนี่นี่ผมจิชิมอีกเปิด ห่วยมาสีกินยัง นี่เบิ่ง โอ้ย กินไหมกินเป็นไหม นี่ก็คือ เนื้อซอยจุนะฮะ โอ้โห อะไรของคุณ กินอีหยังของเจ้า โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ยเกินไป
อืม
นี่ครับผักนะ เอาไฟอื่นเจ้า กินผู้เดียวกับบ่มีความสุขบ่แซ่บหรอกพี่น้องท่านผู้ชมกินหลายๆคนอันแซ่บนี่ครับเนี่ยเดี๋ยวอีกอีก อีกหนึ่งชิ้นนะฮะโอ้ โอ้คักอีหลีว่ะ อืม ยกสดเลย อืมข้าวเหนียว กินกับข้าวฮ้อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูมุมกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะกินไปก่อน นี่เดี๋ยวผมจะแนะนำเนี่ย ผ้าคีริ้วเนี่ย นี่มันต้องกินกับตับฮะ นี่ตับผ้าคีริ้ว พันเลย อืมผ้าคีริ้วพันตับฮะ โอ้โห โอ้ยยำปอดปอดปอด แสบครับ แสบบ่พ่อน่ะ อืม จับยกสดหรือเป็นยัง โอ้โห โอ้โหวันนี้ผ้าคีริ้วพันผัก เอาท่านผู้ชม เอาลงไปแล้วเนาะฮะ โอ้โห สวบเลยครับโอ้ย
อืม
อืม โอ้โห โอ้ อะไรคุณเป็นอะไร คุณเผ็ดหรือยัง <laughs> คุณเผ็ดแล้วเหรอฮะ อือหือ นี่ฮะ โอ้ เสียงยัง อ่านี่ฮะ
ฮีเป็ด ฮีเป็ด
อืม
ว่าตั้งทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อืมฟังเสียงยำ สุดยอด อืม โคตรร้อนเลยนะฮะทุกคนตอนนี้ โอ้โห เฮ้ย ฮัลโหล สวัสดี ใครอยู่ตรงนั้น โอ้ อ่าพอ ตอนนี้เราก็ยังหาที่มาของเสียงไม่ได้นะฮะตอนนี้ โอ้ เดี๋ยววันนี้ผมก็ จะจะจะปิดรายการเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับทุกคนฮะ ปิดปิดเลยไหมเพราะว่ามัน เสียงอะไรก็ไม่รู้ เราจะต้องไปตามหาที่มาของเสียงนั้น โอ้ยไปตามอยู่วะ <laughs> ไปตาม กินซอยจุโอ้ยแนวแสบ นะครับพอมีน้องโอ้ยท่านผู้ชมครับ <laughs> ครับสำหรับวันนี้ก็ อร่อยมากเลยนะสำหรับเมนูซอยจุถ้าใครดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้สำหรับวันสำหรับวันนี้กับเมนูซอยจุเราก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน โอ้ยแสบไร้พี่น้อง ขอโทษคนบ่กินดิบน้ำเด้อครับนะ ครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เสียงหาย
เดี๋ยวผม
แต่กูเรื่อง แต่ที่จริงหนูว่าคนบ่อยนะ
เออ
อีเป็ด
อืม
อีเป็ด